สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับวิถีคนอีสานกันอีกแล้วเด้อจ้า สำหรับวิถีคนอีสานมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีหาไข่มดแดงมาเฮ็ดแนวกินจ้า นี่ก็เป็นแม่ยายปานเนาะจ้า เลาถนัดในการแหย่ไข่มดแดงจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจ้าว่ามื้อนี้แม่ยายปานเลาสิแหย่ไข่มดแดงได้หลายปานใดจ้า
แม้มีไม้ค้ำตาอยู่นั่นน่ะ
ค้ำก็เฮ็ดจั่งใด เว้ยมึงสิขึ้นไปปลดออกซะก่อนติ
โอ้ยเสียดายมันคุลงมันหลายอยู่เด้นั่น
เดี๋ยวเราไปเบิ่งจ้าว่าแม่ยายปานได้ไข่มดแดงหลายบ่หังนี่จ้า
เบิ่งเบิ่งนำแหน่
มันก็กัดคนเนาะมันก็ได้
โอ้หังนี้ได้หลายเติบอยู่จ้าพี่น้อง วิธีการของเพิ่นเมื่อเทไข่มดแดงแล้วเพิ่นก็สิหิ้วคุถังเนาะจ้า ฮ่อนฮ่อนฮ่อนบ่ให้แม่มดแดงไต่ขึ้นมาเทิงคุจ้า
โอ้ยให้ มดแดงตัดไว้แหม
เดี๋ยวเราไปเบิ่งหังต่อไปเลยนะจ้าว่าแม่ยายปานเลาสิแหย่ได้หลายปานใดจ้า
มดแดงแหม หลายคัก โอ้มันหลาย
ว้าว หังที่สองก็บ่น้อยหน้าหังที่หนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับไข่มดแดงนี่เนาะจ้าพี่น้อง จัดได้ว่าเป็นอาหารชั้นเลิศของคนอีสานเนาะจ้าพี่น้อง สามารถเฮ็ดแนวกินได้หลายประเภท บ่ว่าสิเป็นก้อยไข่มดแดง แกงไข่มดแดง ใส่หน่อไม้ ใส่หยังต่างๆ หรือกระทั่งหมกไข่มดแดงนะจ้าพี่น้อง แซ่บคักขนาดจ้าพี่น้อง วิถีคนอีสานก็จัดได้ว่าได้กินมาแล้วทุกประเภทเนาะจ้าพี่น้อง แต่มื้อนี้นึกอยากกินไข่มดแดงทอดใส่กับไข่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าวิธีการเฮ็ดเฮาสิเฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งกันเลยจ้า สูตรนี้คิดเอาเองเด้อจ้าพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราตอกไข่ไก่จักห้าหน่วยก่อนเนาะจ้า เหยาะผงนัวลงไปจักหน่อยหนึ่งจ้ารสดีจ้าพี่น้อง ตามด้วยซีอิ๊วขาวจ้า นี่จ้าสูตรที่คิดค้นมาใหม่ ทอดไข่ใส่พริกป่นจ้า คิดว่ามันน่าสิแก้เลี่ยนได้จ้า ใส่หอมหัวแดงลงไปจ้า ตามด้วยบักนาวเด้อจ้า เวลาตีไข่แล้วทอดมันสิได้ฟูจ้า ใส่หอมกับซีจีนซอยจ้า จากนั้นเราก็ตีไข่ให้มันแตกจ้า ใส่ใบบักกูดเด้อจ้าพี่น้อง เอาใบบักกูดอ่อนเด้อมันสิได้หอมๆจ้า ต่อไปเราก็เอาไข่มดแดงใส่หมดเลยจ้า บรรยากาศตอนเช้าก็สิดีแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มีเสียงไก่ขันข้างบ้านจ้า อันนี้ก็เป็นใบบักกูดอ่อนที่ซอยเด้อจ้า ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า ตีไข่เลยจ้าบัดทีนี้ เดี๋ยวเราเริ่มทอดเลยเด้อจ้า ตั้งกระทะขึ้นร้อนๆจ้า เทน้ำมันใส่จ้า เทไข่ที่ตีไว้ใส่กระทะลงไปเลยจ้า อันนี้ก็คือย้านมันไหม้ก่อนสุกนะจ้ะ เราจะต้องพยายามให้น้ำที่มันอยู่ข้างเทิงเนี่ยจ้ะไหลลงไปทางล่างให้มันสุกทั่วกันจ้ะ เข้าใกล้บ่ค่อยได้เด้อจ้ะพี่น้อง โอกาสที่ไข่มดแดงสิแตกใส่ตาสูงจ้ะ เฮ็ดไฟแรงก็บ่ได้เด้อจ้า มันสิไหม้ก่อนสุกจ้า ฝั่งนี้น่าสิสุกแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพลิกกลับด้านเด้อจ้ะ มันก็สิบ่เป็นแผ่นดีดอกจ้า เพราะว่ามันมีไข่มดแดงจ้า บีบผ่าครึ่งก่อนจ้า เพราะว่ามันสิได้กลับด้านง่ายๆ ตอนนี้เสียงไข่มดแดงก็แตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ ปั่นข้าวตอกแตกนะจ้ะพี่น้อง แบ่งเป็นสี่ชิ้นคิดว่าไข่น่าสิสุกดีกว่าจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ไข่ก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวตักใส่จานไปกินข้าวงายจ้า หน้าตาออกมาก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าจักรสชาติสิเป็นจั่งใดเด้อ เดี๋ยวไปซิมเบิ่งก่อนจ้า เดี๋ยวพิสูจน์ฝีมือก่อนเด้อจ้าพี่น้องว่ามันสิกินได้บ่ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนจ้าพี่น้อง กินแต่แนวกินซื่อๆมันสีสงสัยจ้าพี่น้อง ต้องบ่ายข้าวคำใหญ่ๆจ้ามากินกับ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนจ้า ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเด้อล่ะจ้าพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า นอกจากกินข้าวงายแล้วเรายังสามารถห่อไปกินข้าวเว็นกับตำบักหุ่งได้เด้อจ้าพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อท่าเบิ่งผลงานดีๆต่อไปของวิถีคนอีสานแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง